นักเรียนมีสุขภาพดี มีคุณธรรม นำมารยาทที่ดีสู่สังคม คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดสโมสร โรงเรียนวัดสโมสรก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2455 ปัจจุบันอายุรวม 110 ปี ตลอดระยะเวลา 110 ปี ที่โรงเรียนได้ก่อตั้งขึ้น ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ ตามจุดเน้นเป้าหมายของหลักสูตร และมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมให้มีทักษะชีวิตที่ก้าวสู่สากล ปัจจุบันโรงเรียนวัดสโมสรมีบุคลากรภายในโรงเรียนทั้งหมด 13 คน บริหารการศึกษาโดย นายสิทธิรักษ์ สิขิวัฒน์ นักเรียนโรงเรียนวัดสโมสร มีพฤติกรรมดี มีคุณธรรม ภายใต้เอกลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย น้อมด้วยคุณธรรม โรงเรียนวัดสโมสรมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบสโมสรโมเดล ภายใต้วงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA และภายใต้สโลแกน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ทางโรงเรียนมุ่งพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี และใช้ชีวิตในสังคม ชุมชน และประเทศได้อย่างมีความสุข พัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมมุ่งพัฒนาความดีของผู้เรียน และส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและชุมชนอยู่เสมอ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้หลักสูตรสถานศึกษา มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะ ได้ลงมือปฏิบัติจริง แก้ปัญหาจริง และค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง และมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีนิสัยช่างสังเกต รักการอ่าน ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง และพัฒนาความรู้ของตนเองอย่างต่อเนื่อง